สวัสดีจ้ะ ทำอะไรลูก เอ้ พี่น้องเอ้ย นอนก็นอนเบียดเฮาเลยพี่น้อง มึงแน่พุ่นน่ะ พอใส่มือถ่ายเลยพี่น้อง เพิ่นนอนเบิ่งแม่เพิ่นเฮ็ดแนวกิน แม่เพิ่นกำลังสิเฮ็ดแนวกินกิน ถ่ายทุกสถานการณ์ ทำไมหาวแล้ว เห็นบ่พี่น้อง เมื่อกี้นี่บ่เห็นกล้องบ่เป็นหยัง คันเห็นกล้องแล้วเริ่มแสดงอาการในวัน เห็นยัง กล้วยเจ้าไปใส่กล้วยจะหลุดมือบ่ นอนอยู่เปแม่เป็นซื้อ ซื้ออยู่ไสก็ล่ะ นั่นนะ ระยองนะ มองใดก็ที่เขาไปไหม
หาดพระ
เออ ซื้ออยู่หาดพลาเด้อพี่น้อง ไปกับน้องเปิ้ล
หาดพารา
พลาเขาเรียกพลา
พลาก็ได้ พาราก็ได้ เขาเรียกสองชื่อ
ครับ ซื้ออยู่ มันเป็นทะเลสวนสนนะครับ อันเป็นต้นสนเนาะ มันเป็นต้นสนหลายๆ กัน ทะเลหาดนะครับ ซื้อตอนนั้นน้องเปิ้ลกับมาเล่นนำ ไปกับน้องเปิ้ล หันหนีได้พี่น้อง หันมาเห็นกล้อง อ๋อ เห็นหยังมัน เฮ้ย แม่เพิ่นเอากล้วยมาให้เนี่ย สิเล่นขึ้นสิกินขึ้นเกี่ยวสิเนี่ยพี่น้อง <laughs> อันนี้เขาเรียกกล้วยอะไร กล้วยหอมมัน เออ เอ้ยเนาะ เอา สวัสดีพี่น้องก่อน
กล้วยหอมจอมซน
เด็ก แม่ แม่ เรียกแม่ก่อนแล้ว จะได้กล้วยแล้วเรียกแม่เด้อ แม่เด้อ แม่จ๋า เอาโยนได้มันบ่กินเด้ อันกินไผสิแพง เอาเฮ็ดจังไดบัดนี้ เอาเฮ็ดจังได ห้ามโยนเด้อ
ฮัลโหล
เอาทำไปด้วย เอาทำไปด้วย ฮัลโหล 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 หนึ่ง สอง สาม FC อยู่ไหน ลุงป้าน้าอาคิดถึงมานาบ่ มานาคิดถึงลุงป้าน้าอาเด้อ เร็ว เร็ว บางพอเฮ็ดได้เบิ่ง เร็ว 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 หนึ่ง สอง สาม ด้านหน้า ด้านใน ด้านซ้าย ด้านขวา ออกมาเบิ่งอัน หัวกระเทียม หัวหอม หอมแดงไปกินเด้อ มื้อนี้พาน้องมานามาขายกระเทียม อันพ่อแม่ลุงป้าน้าอานั่งอยู่ใต้ตะลุมตะล่างน่ะ ออกมาเบิ่งเอาเด้อ บ่ขายแพงหรอกครับ บ่ถืกใจให้ฟรี <laughs> เอาอันนี้ <laughs> เอาสอนพ่อดู ฮัลโหล ด้านหน้า ด้านใน ด้านซ้าย ด้านขวา ลุงป้าน้าอานั่งอยู่ตะลุมตะลางใต้ต้นไม้
โลทำไง โลทำไง
ถ้าใครได้ยินเสียงนี้ออกมาดู เสียงนี้คือเสียงขายกระเทียมหอมแดง หรือใครมีข้าวเปียกก็มาแลกได้ ข้าวเปียกข้าวสารมาแลก ตาต่อตา ถังต่อถัง
เอา
เอาพี่น้องสำหรับอันนี้ก็จะไปสำนี้นะครับผม พ้อกันมาเล่นนิจิตแจ่มใส เนี่ย <laughs> ไปทางไหนดอกมัน เออ